สามบอกแล้ว
สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
ตอนนี้คุณลุงกำลังพาป้าเดินทางกลับบ้าน คุณลุงมีอะไรจะเล่ามีอะไรจะพูดคะ
ครับวันนี้ก็มี เรื่องที่อยากจะคุย ขอคุยอนุญาตเป็นภาษาอีสานเนาะ เพราะว่าตอนนี้กำลังขับรถอยู่เมืองอุบลราชธานีนะครับ มาทำภารกิจกำลังสิกลับบ้านครับ กลับไปพุ่นอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ประมาณสักห้าสิบกิโลครับ เดินทาง แต่ว่าสิ่งที่อยากเว้ามื้อนี้นะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์เด้อพี่น้องเด้อกระท่อมชมจันทร์ channel มาพ้อกับพี่น้องช่วงบ่ายๆนะครับ ก็เลยอยากมาเว้าเรื่องความบันเทิงของทางภาคอีสานของเฮา นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ รู้สึกว่าเรื่องของ บันเทิงเรื่องหมอลำนะครับกำลังเป็นที่นิยม ของผู้คนนะครับ มีนักร้องน้องใหม่หรือว่ามี นักร้องที่เป็นคนรุ่นใหม่นี่หลายครับในยุคนี้ แล้วก็คนเหล่านั้นเขาก็ มีความฮักในศิลปะของการร้องการล่ำหรือการร้องเพลงนะครับ ผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกว่า ศิลปะวัฒน วัฒนธรรมอีสานเนี่ยคือสิบ่ตายครับ คือสิไปต่อไปแล้วก็เจริญพัฒนา ตอนนี้วงหมอลำก็สิเอิ้นว่าเป็นวงหมอลำเต็มๆก็บ่ได้ครับ ว่าพื้นหมอลำสมัยก่อนคันว่าเป็นหมอลำนี่ก็คือ ลำอย่างเดียวครับสิมีเพลงอยู่นิดเดียว นอกจากนั้นก็สิลำเรื่องต่อกลอนเป็นเรื่องเป็นราวจนจบเรื่องครับ นะลำไปนำคันมีบทโศกก็ฮ้องให้พี่น้องคนไปฟังลำก็ให้นำนะครับ แต่ว่าซุมื้อนี่เหลือตลกครับ ตลกนี่ก็ค่อนข้างว่าวงใดมีตลกดีๆก็วงนั้นก็พลอยดังไปนำได้ครับ มีคนนิยมนะครับ ก็ รู้สึกว่ามันมันซอยผ่อนคลายได้ดีเด้อพี่น้องเด้อศิลปะอีสานของเฮาเนี่ยแม้แต่เริ่มตั้งแต่ดนตรี ดนตรีขึ้นมานี่เร้าใจเลยนะครับตั้งแต่เริ่มออก ออกฉากออกเวทีมาเนี่ยดนตรีจะเป็นหัวใจเลยนะครับ อ่าซุมื้อนี่เครื่องเสียงก็ดัง แล้วก็รู้สึกว่า ลูกเล่น ดนตรีทุกอย่างแพร่วๆครับ ดนตรีศิลปะอีสานเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็สิมีกีตาร์นะครับ มีคีย์บอร์ด นะก็มีแซก นะมีแคน มี ดนตรีประกอบอีสานนำนะครับ ก็รู้สึกว่า มันคึกคืนนะครับพี่น้อง ตอนนี้คณะหมอลำนี่จัดลำดับวังสิบอันดับของ หมอลำดังๆเนี่ยเห็นเลยนะครับว่าเป็นความนิยมของ ตลาดนะครับบ่แม่นว่าไปแสดงแต่ในภาคอีสานได้ครับซุมื้อนี่วงหมอลำ นะมันประกอบไปด้วยมี เอิ้นว่ามีนักร้องเป็นเหมือนวงดนตรีครับเล่นกันคนละเครื่องเลยซุมื้อนี่ลำเป็นเรื่องเป็นเล่าวนี่นิดหน่อยครับแต่ว่าเน้นไปทางนักร้องเพราะว่ามีศิลปินไปประกวด แล้วก็ทางวงเพิ่นก็รับเอาเข้าไปปั้นไป เอ่อเป็นนักร้องประจำวงนะครับก็มีแต่คนผู้งามๆนะครับผู้ผู้ชายก็เป็นผู้หล่อๆนะครับหมายความว่าพระเอกนางเอกเนี่ยนะเป็นเป็นตัวโชว์ อ่าวงดนตรีของเพิ่นนะครับฉะนั้น พี่น้องครับ เดี๋ยวนี้เฮากะฮู้นะว่าการ ใช้ชีวิตเนี่ยมันมีแต่ความเครียดมีแต่ความรีบเร่งมีแต่ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพี่น้องอันนั้นผมเลยอยากเชิญชวนพี่น้องมาฟัง วงดนตรีหมอร้องหมอลำทางอีสานของเฮานะครับเพื่อผ่อนคลายความ ทุกข์ความเครียดของเฮานะครับมันซอยได้อีหลีนะครับมีตลกฟังแล้วก็บ่ต้องคิดหยังหลายครับเพราะว่าเป็นเรื่องตลกเป็นเรื่องที่เฮ็ดให้ม่วนซื่น นะครับเฮ็ดให้ บรรยากาศทุกอย่างมันมีรอยยิ้มนะครับฉะนั้นเวลานี่เวลาคนไปฟังลำเสมอผมเห็นวงดังๆเพิ่นนี่ มันนิยมบ่นิยมพี่น้องครับตั้งแต่บ่ายสองสามโมงนี่เขาเอาเสื้อเอาสาดนี่ไปปูไปจองไว้ เพราะว่าอยากเห็นนักร้อง อยากเห็นพระเอกนางเอกอยากเห็นการแสดงอยากอยู่ใกล้ๆก็เลยเอาสาดเอาเสื้อนี่ไปจองไว้เขียนชื่อแปะไว้พร้อมครับบ่แม่นธรรมดาเด้ครับซุมื้อนี่เฮาสิเห็นว่านี่คืออ่าการพัฒนาของวงการหมอร้องหมอลำที่มันมัน รู้สึกว่าเป็นที่ยอมรับของสังคมนะครับของ อ่าทั่วภาคเลยที่ว่าเพิ่นไปเล่นฮอดภาคเหนือคนภาคเหนือก็ฟังหมอลำได้ฟังภาษาอีสานได้ครับพี่น้องภาคกลางภาคใต้ก็มีหมอร้องหมอลำไปถึงหมดนะครับซุมื้อนี่โดยเฉพาะอยู่กรุงเทพนะครับนักแสดงหรือว่าวงดนตรีนี่สิไปเล่นอยู่ในกรุงเทพหลาย นอกจากนั้นก็ตะเวนอยู่ในภาคอีสานนะครับไปภาคกลางแน่ก็ไปนะครับเพราะว่าซุมื้อนี่เป็นที่นิยมมีแฟนคลับแฟนเพลงของนักร้องแต่ละคนนะครับก็ถือว่าพี่น้องก็คือสิฮู้เนาะครับเนาะผมก็บ่ได้ไปเอ่ยวงใดดอกครับแต่ว่าผมเห็นว่าวงดนตรีอีสานของเฮา อ่ามีแต่วงใหญ่ๆที่กำลังฮิตมีหมอลำซิ่งดังนำนะครับบ่แม่นแต่หมอลำอ่าเป็นเรื่องต่อกลอนนะครับแต่ว่ามีหมอลำซิ่ง หมอลำซิ่งนี่ก็เวทีใหญ่พอๆกันกับเวทีหมอลำเรื่องต่อกลอนครับมีหางเครื่องมี
นี่เขา
อ่า
เขาเรียกว่ารถแห่คุณลุงเออรถ
แสดง รถแห่ก็มีนะครับหมอลำซิ่งที่ว่าลำเป็นเวทีก็มีอ่า แต่เพื่อเป็นดาวเด่นนะครับนักร้องดังๆที่ว่าบ่ได้ใส่คนหลายใส่สองคนเป็นหลักเท่านั้น โอ้อันนี้ก็รู้สึกว่าศิลปะอีสานเนี่ยมันมีหลายแขนงนะครับเนาะ นะดังนั้นก็ขอ ให้พี่น้องนะทุกคนนะครับบางเทื่อทำเมื่อยหลายก็มาฟังหมอลำเด้อเมื่อยหลายก็ไปฟังดนตรีไปฟังเสียงดนตรีเสียงเพลงนะครับผมว่าบางเทื่อก็ม่วนกว่าเรื่องต่างๆที่ สังคมมีอยู่ซุมื้อนี่นะเรื่องเล่าวที่มันวุ่นวายเรื่องเล่าวที่มันฟังแล้วมันปวดหัวเนี่ยพี่น้องก็หันมาฟังแนวบันเทิงนำพี่น้องเด้อนะโดยเฉพาะหมอร้องหมอลำทางอีสานก็ถือว่าเป็นภาคหนึ่งเป็น อ่าภาคหนึ่งที่นำความบันเทิงให้กับพี่น้องหลายๆภาคนะครับแต่นั่นทั้งนี้และทั้งนั้นก็บ่ได้หมายว่าภาคอื่นๆบ่มีการแสดงมีหมดครับประเทศไทยเฮานี่ทุกภาคมีการแสดงมีศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นไผมันนะครับกับผสมผสานกันหาลังเทียกับไปฟังโนราภาคใต้หาลังเทียกับฟังลิเกภาคกลางก็มาฟังหมอลำหมอลำกับลิเกนี่แต่งตัวใกล้เคียงกันครับแต่ว่าร้องบ่คือกันไปทางเหนือก็มีสลอซ้อซึ่งมีจ้อยนะมีจ้อย นะมีศิลปะพื้นบ้านพี่น้องทุกภาคเนี่ยรู้สึกว่ามันสุดยอดนะพี่น้องเด้อผมคนหนึ่งที่มักเสียงร้องเสียงลำมักดนตรีผมก็มาเว้ามาอ่าอัดคลิปมื้อนี้ก็อยากชมเชยอยากให้กำลังใจหมอร้องหมอลำอยากให้คนที่ฮักศิลปะอ่าของแต่ละท้องถิ่นเนี่ยลุกขึ้นมานะครับให้ลูกให้หลานไปเรียนใครก็ไปเฮ็ดแนวอื่นนะครับเนาะเฮ็ด การร้องการล่ำการแสดงออกนี่ดีมากนะครับอันนี้ก็เว้าแต่ส่วนบันเทิงการแสดงด้านหน้าเวทีนะครับเนาะมันก็ยังมีศิลปะเรื่องการแสดงอีกมากมายมีภาพยนตร์มีละครโอ้หลายสิ่งนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอถือโอกาสนะในการขับรถไปนำคุยไปนำเพราะว่าอยากเว้าครับอยากเว้า
ฝาก
อยากบอกพี่น้อง
ฝากเสียงพิณคุณลุงนำแหน่
เออยามมื้อแลงก็มาฟังเสียงพิณเด้อพี่น้องผมก็เล่นพิณอยู่เด้ อยากก็เล่นให้พี่น้องพ่อได้ฟังพ่อได้คลายเครียดครับก็บ่แม่นว่าอันเป็นมือพิณระดับหยังนำเพิ่นดอกระดับเจ้าของเนี่ยแหละครับระดับบ้านครับบ่แม่นระดับประเทศคือเพิ่น
มีเล่นมีร้องนำ
นะ มีเล่นแน่ร้องแน่เล่นดนตรีก็เท่าที่เจ้าของเฮ็ดได้นะครับพี่น้องก็ฝากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะเด้อพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ